รายงาน ศิลปะเรอเนซองส์ เสนอ อาจารย์อัมพร ใจเด็ด จัดทำโดย นายณัฐพล แก้วสี รหัสนิสิต 58017422 ศิลปวัฒนธรรมตะวันตก เรอเนซองส์เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในทางทวีปยุโรป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมยุคใหม่ ยุคที่ฟื้นฟูวัฒนธรรมอยู่ระหว่างยุคกลางและยุคปัจจุบัน การเริ่มต้นของยุคฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมเริ่มในประเทศอิตาลีในคริสตศตวรรษที่ 14 และยุโรปเหนือ คำว่า เรอเนซองส์ หมายถึง การเกิดใหม่ ซึ่งเป็นการระลึกถึงศิลปะกรีกและโรมันในอดีต ซึ่งเคยรุ่งเรืองให้กลับมาอีก หลังจากสงครามครูเสดอันยาวนานร่วม 30 ปีสิ้นสุดลง ยุโรปก็เข้าสู่ยุคเฟื่องฟูศิลปวิทยา เนื่องจากมีการขุดค้นพบซากเมืองโบราณของกรีกและโรมัน ทำให้ยุโรปได้นำศิลปวิทยาการ การขุดพบมาปรับปรุงดัดแปลงใหม่ ทำให้ยุโรปมีความเจริญก้าวหน้าในศาสตร์ทุกๆด้าน ก่อให้เกิดความกระตือรือร้นในด้านค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิทยาการแขนงต่างๆ มีรากฐานมาจากประเทศอิตาลีและแพร่ขยายไปยังดินแดนต่างๆในยุโรป จิตรกรรมเรอเนซองส์มีองค์ประกอบที่เน้นจุดศูนย์กลางเป็นสำคัญ การเก็บรายละเอียดทำแต่พองาม และมีความเป็นสมการ เนื้อหาเกี่ยวกับคริสตศาสนา โดยผลงานเหล่านี้ปรากฏขึ้นที่วังหรือโบสถ์ ที่ไม่ใช่เนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาก็มี ภาพเหมือนของบุคคล จิตรกรรมเรอเนซองส์ตอนต้นยังคงรับอิทธิพลจากโกธิกหรือแบบแผนอิสระในสมัยกลางคือ ความเหมือนจริงในภาพคนมีมากกว่าในภาพทิวทัศน์ซึ่งเป็นฉากหลัง เช่น ภาพเขียน จิตรกรรุ่นต่อมามีการเขียนภาพให้มีความกลมกลืน เหมือนจริงมากขึ้นทั้งภาพคนและทิวทัศน์ที่เป็นฉากหลังประกอบ จิตรกรรม เป็นสมัยที่งานจิตรกรรมพัฒนาขึ้นขั้นสูงสุด มีการใช้เทคนิคในการสร้างสรรค์งาน เช่น การไล่ระดับ ความสว่างของแสง เส้น และมุมมอง อีกทั้งยังรวมไปถึงเก็บรายละเอียดของภาพอย่างสมบูรณ์
นี่คือภาพจิตรกรรม
ประติมากรรม ประติมากรรมตอนต้นมีการประกวดแข่งขันทางศิลปกรรมอย่างต่อเนื่อง รูปแบบประติมากรรมมุ่งเข้าสู่ลักษณะที่เหมือนจริง ประติมากรรมเริ่มศึกษากายวิธีอย่างจริงจัง ประติมากรรมเปลี่ยนแปลงเนื้อหาจากสมัยกรีกโรมันที่เป็นเทพในนิยายและบุคคลสำคัญในยุค มาเป็นเนื้อหาทางคริสตศาสนา บุคคลที่อุปถัมภ์ค้ำจุนศิลปิน ประติมากรเอกแห่งสมัยนี้คือโดนาเตลโล
นี่คือภาพประติมากรรม
ประติมากรรม ประติมากรรมเรอเนซองส์ยุครุ่งเรืองหรือยุคทอง จัดเป็นประติมากรและสถาปนิกที่โดดเด่นที่สุด ทำงานตามสัญญาว่าจ้างกับวัดสำคัญในคริสตศาสนาและตระกูลสำคัญ รูปดาวิดที่ถูกสร้างประดับเมืองฟลอเรนซ์นับถือเป็นศาสนศิลป์ สถาปัตยกรรม ยังไม่สามารถสลัดอิทธิพลรูปแบบสถาปัตยกรรมโรมาเนสและโกธิกได้อย่างสิ้นเชิง สถาปนิกที่สำคัญคือ บรูเนเรกิ ได้รับรองยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งสถาปัตยกรรมเรอเนซองส์ ผสมผสานความรู้ด้านคณิตศาสตร์ หลักการสถาปัตยกรรมของโรมันและหลักวิศวกรรมของโกธิกได้อย่างเหมาะสมลงตัว สถาปัตยกรรม การวางโครงสร้างจะเป็นไปอย่างมีแบบแผนไม่ว่าจะเป็นเสา หรือคานรับเสา และการใช้ซุ้มโค้งครึ่งวงกลม การใช้โดม มุข
กระผม นายณัฐพล แก้วสี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ